มาดูความเคลื่อนไหวของบริษัทเทคโนโลยีบ้านเราอย่าง PROEN คอร์ป กันหน่อยนะครับ ล่าสุดจับมือกับพันธมิตรระดับโลกจากดูไบที่ชื่อ EDGNEX ในการลงทุน Data Center ในประเทศไทยมูลค่าเงินลงทุนมากกว่า สามหมื่นสองพัน ล้านบาททีเดียวครับ EDGNEX Data Center โดย DAMAC เป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลระดับโลกจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับได้จับมือกับ PROEN คอร์ป เป็นบริษัทเทคชั้นนำของไทยตั้ง Data Center ในประเทศไทยด้วยความจุรวม ยี่สิบ เมกะวัตต์วางแผนจะลงทุนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับการจับมือในครั้งนี้ก็เป็นการขยายธุรกิจครั้งใหญ่เพื่อจะพัฒนาด้านดิจิทัลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ EDGNEX จะลงทุนถือหุ้นร้อยละเจ็ดสิบส่วน PROEN ถือหุ้นร้อยละสามสิบครับนายฮุเซนซัชนาวีประธานและผู้ก่อตั้ง DAMAC บอกว่า DAMAC เห็นโอกาสเกี่ยวกับเศรษฐกิจดิจิทัลที่กำลังเติบโตในประเทศไทยและการจัดหาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับธุรกิจยุคใหม่ที่เน้นการขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ นำไปสู่การร่วมทุนเชิงกลยุทธ์ในประเทศไทยเพื่อขยายกำลังการผลิต Data Center ให้ถึงระดับ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ด้วยการขยายลงทุนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในประเทศไทยซึ่งมีศักยภาพการเติบโตด้านนวัตกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีอัจฉริยะครับ ส่วนคุณกิติพันธ์ศรีบัวเอี่ยมประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ PROEN คอร์ป บอกครับว่าโครงการ Data Center ดังกล่าวจะเริ่มลงทุนระยะแรกด้วยกำลังการผลิตประมาณ ห้า เมกะวัตต์มูลค่าการลงทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับจะทยอยออกมาเป็นเฟสเฟสแรกประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด เมกะวัตต์ซึ่งจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้และสามารถรับรู้รายได้ในช่วงต้นปีหน้าส่วนที่เหลือจะแล้วเสร็จภายในกุมภาพันธ์ปีหน้าและสามารถรับรู้รายได้ได้ทันทีเหมือนกันหลังจากนั้นจะทยอยขายการขยายการลงทุนเพิ่มเติมโดยมีการขอส่งเสริมกับภาครัฐและได้สิทธิ์ในทางภาษีจาก บี โอ ไอ ครับต่อจากนี้ถ้าหากว่าภาครัฐส่งเสริมด้านพลังงานด้วยจะทำให้มีจำนวนลูกค้าสนใจเข้ามาใช้ Data Center ในไทยเพิ่มมากขึ้นจากต้นทุนพลังงานที่ถูกลงครับส่วนคุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมบอกว่าการลงทุนในครั้งนี้จะเสริมสร้างขีดความสามารถในการประมวลผลข้อมูลของประเทศไทยรองรับการเติบโตของธุรกิจดิจิทัลรวมถึงดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลกเข้ามาครับนอกจากนี้ก็ยังเป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆให้คนไทยในแง่ของงานและธุรกิจด้วยปีนี้เม็ดเงินจากการลงทุน Data Center ในประเทศไทยมีรวมมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทและเชื่อมั่นว่าจะช่วยขยายการ สร้างการขยายตัวด้านดิจิทัลและก็สร้างการเติบโตของประเทศได้เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวทีเดียวครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ